Three, two, one.
โรงเรียนอนุบาลนิคมเปงจาน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต สอง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม บ้านโนนโพธิ์ทอง ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน โดยมีนางสาวจันเจ้าทุดปอ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว มีจำนวน สี่ ด้าน ด้านที่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลนิคมเปงจาน จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรม ส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียนในโรงเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาด้านคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง ดำเนินการยกระดับคุณภาพ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยกำหนดให้มีโครงการและกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม มีการประเมินและสรุปผลการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม เพื่อนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการสำรวจปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อันประกอบไปด้วย ความพอเพียง ความมีวินัย ความซื่อสัตย์สุจริต และการมีจิตอาสา ได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน กับหน่วยงานภายนอก และการสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงานของภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน และได้รับรางวัลด้านคุณธรรม ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นางสาวจันเจ้าทุดปอ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนิคมเปงจาน เป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจในการขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตามโครงการ และการประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม เปงโมเดล มีกระบวนการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ สาม ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอนโดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กร ภายในหรือภายนอกระดับสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภูมิภาค และระดับประเทศ ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนอนุบาลนิคมเปงจาน มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ความพอเพียง ความมีวินัย ความซื่อสัตย์สุจริต และการมีจิตอาสา นักเรียนได้ระดมความคิดในการจัดทำโครงงานคุณธรรม มีการนำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วม สามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น สื่อสังคมออนไลน์ เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความพอเพียง ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งกลุ่มชุมนุม ชมรม ตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม ภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน และชุมชน นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลนิคมเปงจาน มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมนำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดี ประเทศชาติต้องการ สวัสดีค่ะ